เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ นพรัตน์ขวัญภิรมย์ระดมทัพ นพรัตน์กำกับกองทัพนา เราทหารต่างโห น้ำโยธา นับหน้ายืนยง โบกธงปิว
ไม่ต้องกลัวเพคะ มีชัยชนะแน่นอนเพคะ
ไปกับพี่
แถวเป็นตับทัพใหญ่โต หมู่ทหารเฮโลและปลิวขวาซ้ายโย บอกทองปลิว นำทัพลิวเป็นลอกออกสงคราม
สำหรับฉากนี้ ชมบทบาทจากพระเอกที่น่าติดตาม พระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทอง พระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย พร้อมด้วย นางเอก น้องปอยตาสระอิ นางเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยครับรายการไมค์ทองคำ3วัยนะครับทางช่องเวิร์คพอยต์นะครับ ท่านจะได้พบกับพระเอกสอนราม และก็นางเอกน้องปอยนะครับ วัยนี้แน่นอนครับพี่น้อง ฝากติดตามกันด้วย ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอสรรบุรีที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับคืนวันพรุ่งนี้พบกันที่ วัดโคกดอกไม้นะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท และคืนวันที่2 ธันวานะครับ โรงเลื่อยศรีรักษานะครับ ตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง